Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้อาจารย์มอร์แกนสอนหุ้นครับ <laughs> มาสอนหุ้น แต่บังเอิญว่ามันมีพินมาด้วยนะครับ เพราะว่าเออตอนแรกคิดถึงเชียงใหม่ครับก็ใส่เสื้อแบบนี้หน่อย แต่หันไปมองดูเออมีพินวางอยู่ก็เลย หยิบพินมาด้วยแล้วกันนะอ่ะมาดูเรื่องของหุ้นกันต่อดีกว่า เอาละครับสำหรับมาดูกราฟนะฮะ ตอนนี้เป็นไง โอ้โห วันนี้สำหรับ TFEX นะครับ เอส ห้าสิบ เอ็ม สองศูนย์ กระโดดกันขึ้นไปเลยทีเดียว โน่น สี่สิบ จุดว่าไป วางเทรนยังไงดี ดูนะครับ เราวางแบบนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ วางแบบนี้ก็ผ่านไปแล้ว ผมให้ดูทุกมุมนะครับ เอาว่าผ่านไปหมดเลยนะฮะ ไม่รู้จะตียังไงแล้วนะครับ ก็เลื่อนไปครับ เลื่อนไปไกลๆเลย เราก็จะมีมุมที่เป็นแนวต้านนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่คือวันนี้นะครับ โดดขึ้นไปกระโดดราคาขึ้นไป สี่สิบ กว่าจุดนะครับ เป็นไงฮะ ตอนนี้ขึ้นไปชนแนวต้านแล้วก็พักตัวลงมาหน่อยนึง ย่อนิดนึง เด้งกลับขึ้นไปฮะ เป็น สิบยี่สิบ จุดเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าใคร short มาก็ดีนะ แต่ต้องขายเร็วหน่อย คราวนี้จะเล่นยังไงดี ถ้าผ่านต้านเราค่อยว่ากันนะ เช่นตอนนี้เรา S นะครับ แต่อย่าลืมนะฮะ S เนี่ยได้เงินยากมากนะครับ short เนี่ยนะได้เงินยากมาก โอ้กว่าจะได้แต่ละครั้งนี่ต้องอดทนมากๆครับ อ่ะดูคราวนี้เราก็เห็นต้านแล้วในกราฟ day นะครับ เราก็มาดูว่าถ้าดูอย่างนี้เอาเส้นนี้ออกไปก่อน กรอบเป็นยังไง ขาขึ้นเป็นอย่างนี้ ฟึบนะเรียบร้อย คราวนี้ก็ create parallel line คลิกขวาที่เส้นครับ นี่ฮะ ยังไงต่อ copy เส้นนี้ขึ้นไป ไปสร้างเป็นแนวต้านขึ้นมานะครับ นี่คือกรอบใหญ่ๆนะฮะ ผมเปลี่ยนสีนิดนึง เห็นไหมล่ะ นี่คือกรอบใหญ่นะ งั้นสร้างอีกเส้นหนึ่งขึ้นมา คลิกขวาที่เส้น create parallel line ปั๊บ ไปวางตามจุดที่เป็นหัว A หรือ V นะครับ นี่เห็นไหม วางตรงนี้หรือวางตรงนี้ เอามาอีกเส้นหนึ่ง ไปตรงนี้ อ่า เราก็จะได้ที่เป็นแนวรับแนวต้านนะครับ ผมวางไว้แบบนี้ให้เห็นชัดๆ เส้นขาวคือเส้นหลักนะครับ เส้นแรกเลยที่วางไว้ปุ๊บ ต่อมาเรา create parallel line ขึ้นมาคือเส้น copy ขึ้นไป แล้วไปวางที่หัวที่เป็นเนี่ยมุม A เนี่ย A นี่มุม V อยู่ล่าง มุม A อยู่บนเนี่ยนะฮะ วางปุ๊บก็กลายเป็นแนวรับ เส้นนี้ก็วางตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับแนวต้านได้ แล้วก็บนสุดโน้นคือเส้นเขียวนี่คือเป็นแนวต้านสำหรับวันนี้ ฉะนั้นกรอบการเล่นเนี่ยเราก็รู้แล้วล่ะ นะฮะเมื่อเป็นแบบนี้เราจะเห็นว่าการขึ้นลงตรงนี้ ยี่สิบ กว่าจุด นะครับ ยี่สิบ จุด โอ้อาจารย์มันไม่ไหวนะครับไม่ไหวจะทำยังไง คราวนี้มาดูกราฟ สองร้อยสี่สิบ กันบ้างนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้ เราก็จะเห็นแนวรับแนวต้านถ้าหากว่าเราวางเทรนเอาแค่นี้พอนะช่วงนี้พอ เริ่มวางเทรนครับก็ จากล่างสุดมาอย่างนี้ นี่ครับเราก็จะเห็นละ คลิกขวาเหมือนกัน create parallel line แล้วก็ไปสร้างกรอบการเล่นขึ้นมาครับ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างครับ วางที่เป็นหัว A หัว V นะฮะ ปุ๊บนี่เหมือนกัน เราจะเห็นว่า เราสร้างกรอบขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างได้เรื่อยๆเลยไม่จำกัดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะวางตรงไหนนะครับ วิธีเลือกวางก็คือหาจุดที่เส้นไปสัมผัสกับหัว V หัว A เนี่ยเยอะๆหลายๆจุดนี่ตรงนี้หนึ่งจุด สองจุด สามจุดก็จะกลายเป็นแนวรับที่มีความแข็งแรงนั่นเองนะครับ หรือจะเป็นแนวต้านที่มีความแข็งแรง เราวางได้ไม่จำกัดนะครับจะวางตรงไหนก็ได้แต่ขอให้ดูว่าเราเริ่มจากเส้นแรกเนี่ยเป็นแบบไหน เราอาจจะไม่วางแบบนี้ก็ได้นะครับผมจะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้ นี่ก็ได้เช่นเดียวกัน ระยะที่สั้นลงมาหน่อยนะครับ ก็ทำเหมือนกันคลิกขวา create parallel line แล้วก็ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้กรอบแบบนี้มานะฮะ เราก็ดูว่าเออมันมี มีความเป็นไปได้ไหมอ่าพอดีเลยกรอบนี้น่าสนใจนะครับฉะนั้นสมมติว่ารอบบ่ายมันขึ้นไปที่แปดเนี่ยหนึ่งสี่อย่างเงี้ยก็จะเป็นแนวต้าน นะครับเห็นไหมครับ นี่เราจะได้กรอบแล้ว แต่มันอาจจะไปได้อีกก็ได้งั้นเราก็ต้องคลิกขวา create parallel line แล้วก็ไปนี่เลย ไกลไปไหมถ้ากลัวว่าไปไม่ถึงก็ไปขยับตามเส้นต่างๆนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ อ่าคราวนี้มาดูถ้าผมวางกรอบแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดด้านจิตใจด้วยนะครับว่าเราไหวหรือเปล่าเห็นไหมครับวางประมาณนี้ก็ง่าย หรือไปดูที่ สามสิบ นาทีโอ้โหวันนี้คนที่เล่นสามสิบนาทีก็จะ ขึ้นมานี่เลยนะครับไหวไหม แบบนี้ เราก็วางเทรนเหมือนกันจะวางแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ create parallel line ขึ้นไป แล้วไปสร้าง นี่ฮะก็กลายเป็นแนวรับขึ้นมาครับ เห็นไหมฮะ หรืออีกครั้งหนึ่งก็ไปนี่เลย ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าถือว่าเป็น channel ที่เขาเล่นกันอยู่นะครับ ซื้อเร็วขายเร็วสำหรับคนที่เล่นกราฟสามสิบนาทีเป็นไงครับ ก็ คงไม่ยากนะครับวางไปแบบนี้ก็คงง่ายนะครับแนวรับแนวต้านนี่แหละครับเอาละครับเจอกันใหม่ข้างหน้าแล้วกันวันนี้ขอตัวไปเล่นพิณก่อนนะ